ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านใจรักพระเครื่องกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ วันนี้ยามเย็นวันที่ 29 มกราคมปี 68 นะพี่นะ ก็มาแบ่งปันพระเครื่องกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ยามเย็นเอาไปราคาเบาๆนะครับพี่ส่งฟรีทุกรายการนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0954655834 นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร 0954655834 นะครับพี่ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มค่าจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก็บเงินปลายทางหรือว่าจะเป็นส่งธรรมดานะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่ 1 เลยนะครับ รายการแรกนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับของ หลวงพ่อขำนะครับ วัดโพเตี้ยนะพี่นะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อพิมพ์หยดน้ำนะครับของหลวงพ่อขำนะครับ วัดโพเตี้ย จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เป็นเหรียญหล่อเนื้อโลหะทองผสมนะครับ องค์พระเนี่ยสวยสมบูรณ์นะครับ ดูด้านหลังนะพี่นะ ร่องรอยการแทงตะไบนะพระนะครับพี่ แล้วก็ร่องรอยการเทหยอดเทหล่อนะครับ องค์พระสวยเดิมเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมดูนะครับ รอยช่อรอยเดือยยังอยู่นะครับ องค์นี้สวยงามมากนะครับสำหรับเหรียญหล่อพิมพ์หยดน้ำนะครับ หลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยนะเป็นเกจิยุคเก่านะครับ สมัยหลวงพ่อเงินเลยนะพี่นะ เหรียญหล่อเหรียญนี้นะครับเอาไป 300 บาทนะครับ ขอ 300 บาทนะพี่นะ รายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2นะครับเป็น เหรียญนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญมหาลาภนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ผิวไฟไฟเลยนะพี่นะเหรียญยังเป็นผิวไฟแดงๆเลยนะครับ ดูตัวตัดด้านข้างนะครับ เห็นไหมพี่ ดูนะครับร่องรอยการตัดนะครับ การสับนะพี่นะ เป็นตัวตัดครึ่งใบมีดนะครับ เป็นตัดหยาบนะครับ หรือว่าตัดทรายนะพี่นะ แล้วด้านหลังเนี่ยจะเป็นอักขระรายันนะครับเขียนว่ามหาลาภปี 2516 นะครับ เหรียญนี้สวยสมบูรณ์นะครับ เอา 300 บาทนะพี่นะ เอา 300 บาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแครายการที่2นะพี่นะ 300 ต่อมารายการที่3นะครับ แบบนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะ เนี่ยเป็นพระเนื้อดินนะครับ จะว่าคล้ายๆยอดขุนพลไหมก็คล้ายๆนะครับแต่ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นพระทางไหนนะครับ แต่เป็นพระกุนะครับ เนื้อดินเก่านะครับเนี่ยเห็นไหมสภาพเนี่ยผ่านการใช้มาบ้างนะครับ มีร่องรอยนะครับ แร่ดอกมะขามต่างๆนะครับ องค์พระเนี่ยยังสวยสมบูรณ์นะครับ ยังสวยสมบูรณ์นะครับ องค์พระไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ เพียงแต่ผ่านการใช้เท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมดูนะครับแร่ดอกมะขามแดงๆลอยๆแบบนี้ชัดเจนดีเลยนะครับ สำหรับเนื้อดินองค์นี้นะครับจะเป็นยอดขุนพลลำพูนไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจเลย แต่แบ่งปันพี่ๆ FC นะครับเอา 300 บาทนะพี่นะเอา 300 บาทรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4นะครับเป็น ขุนแผนเคลือบนะครับ รายการที่ 4 เป็นพระขุนแผนเคลือบนะครับ กุวัดใหญ่ชัยมงคลนะพี่นะ อันนี้เป็นพระเลี่ยมเงินนะครับ แต่เป็นเงินเปอร์เซ็นต์ต่ำนะพี่นะ ไม่ใช่ว่า เป็นเงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับ อันไหนสูง อันไหนต่ำ อันไหน ดีไม่ดียังไงก็อธิบายกันอย่าง กระจ่างชัดแจ้งนะครับสำหรับ ขุนแผนนะครับ เป็นขุนแผนเคลือบนะครับกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมีการ เก่าๆเลยพี่แล้วจำนวนการสร้างเนี่ยเขาบอกว่าน้อยๆนะครับแล้วก็สร้างตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรนะครับองค์นี้ก็เดี๋ยวแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ เอา500บาทพร้อมเลี่ยมเงินแบบนี้พี่เอา500บาทพร้อมเลี่ยมเงินนะครับไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะพี่นะ แต่สำหรับผมเนี่ยถูกเวอร์เวอร์นะครับต่อมานะครับรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญหล่อพระพุทธชินราชนะครับพิมพ์เข่าลอยนะครับพี่พิมพ์เข่าลอยนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับเนื้อโลหะทองผสมนะครับเห็นไหมด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยันนะครับเห็นไหม เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเหรียญหล่อเหรียญนี้นะพี่นะสภาพสวยสมบูรณ์นะเป็นพระที่เขาใช้เลี่ยมเงินเลี่ยมทองเก่ามานะครับแล้วอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับองค์พระไม่ช้ำไม่สึกไม่กร่อนแน่นอนนะครับพระสวยนะครับดุจดั่งแรกสร้างนะครับพี่องค์นี้นะครับเอาไป400นะครับ400 บาทนะครับรายการที่5ต่อมารายการที่6นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะครับวัดถ้ำกองเพลนะครับจังหวัดอุดรธานีนะพี่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะพี่นะปี2509นะครับด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะครับองค์พระเนี่ยสวยชัดเจนนะครับเดิมๆแบบนี้เลยพี่ใครมีแบบนี้ก็เก็บรักษาให้ดีนะครับพระดีนะครับพี่พระดีพิธีใหญ่นะครับสำหรับหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับอุดรธานีเหรียญนี้นะครับพี่แบ่งปันพี่ๆ FC เอาไป400นะครับขอ400 บาทนะครับรายการที่6นะครับ ต่อมานะครับรายการที่7นะครับ รายการที่7เนี่ยเป็นพระยอดธงนะพี่นะแบบนี้เป็นยอดธงอยุธยานะครับเก่าๆสวยๆแบบนี้นะพี่ดูนะครับ ร่องรอยนะครับการตะบงตะไบนะครับลบรอยช่อรอยเดือยนะครับแต่องค์นี้พิเศษคือเขาไม่ได้ตัดช่อนะครับเขาไม่ได้ตัดช่อนะครับแล้วองค์พระเนี่ยหล่อโบราณแบบว่าเหลืองแบบเป็นธรรมชาติเลยพี่นะครับเป็นเนื้อโลหะทองผสมนะครับแต่แก่ทองเหลืองนะพี่นะแล้วดูร่องรอยการเดือดนะครับเห็นไหมเดิมๆนะครับด้านข้างมีรอยประกบข้างของหุ่นเทียนนะครับตามต้นแบบต้นตำรานะครับการหล่อโบราณนะครับองค์นี้เนี่ยเอาไป400 บาทนะพี่นะยอดธงอยุธยานะพี่นะ400 บาท ต่อมานะครับรายการที่8รายการที่8เนี่ยเป็นเหรียญผ้าป่านะครับของหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับแบบนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับสภาพผ่านการใช้นะพี่นะดูตัวตัดด้านข้างนะครับเห็นไหมตัวตัดด้านข้างเนี่ยพี่ดูนะครับเห็นไหมเนี่ยดูนะเป็นตัดแบบว่าตัดครึ่งใบมีดนะด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะครับมีบ่าเหรียญนะครับเห็นไหมด้านหลังมีบ่าเหรียญแบบนี้นะครับหลวงพ่อแดงเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องมีบ่าเหรียญนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วเหรียญเนี้ยดูนะครับเป็นธรรมชาติมีร่องรอยการใช้นะครับเห็นไหม ตัวตรงตัวตัดชัดเจนนะครับเอาไป350 บาทนะครับ350 บาทนะพี่นะรายการที่8ต่อมานะครับรายการที่9 รายการที่9เนี่ยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยม A นะครับพี่องค์นี้อยู่ในเลี่ยมนะครับพี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะครับองค์พระสวยสมบูรณ์นะครับดูด้านหลังนะพี่นะเห็นไหมดูร่องรอยการหล่อโบราณนะครับเห็นไหมมีรอยเดือดรอย เหนาะรอยเหนอะรอยยืดนะครับแล้วดูนะครับด้านใต้ฐานเนี่ยเป็นรอยช่อแบบนี้นะครับสำหรับรูปหล่อพิมพ์นิยม A นะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับพี่เห็นไหม เดิมๆสวยๆโลหะเก่าๆแบบนี้นะครับจีวรเนี่ยคมนะครับพี่เห็นไหมนะครับเป็นร่องร่องร่องเลยพี่เห็นไหมดูนะครับเป็นร่องร่องร่องเลยนะ องค์นี้นะครับแบ่งปันพี่ๆ FC เอาไป400 บาทนะครับ400 บาทนะรายการที่9นะครับพี่ ต่อมารายการที่10นะครับ รายการที่10เนี่ยเป็นพระปิดตาเก่านะครับองค์นี้เนี่ยน่าจะเป็นทางเขาอ้อนะครับเป็นปิดตาทางใต้นะครับนี่เห็นไหมเป็นปิดตายันยุ่งนะครับพิมพ์ปั้นนะพี่นะแบบนี้เขาจะปั้น หุ่นเทียนแล้วมาแปะนะครับมาแปะมาแปะมาแปะนะพี่นะดูนะครับด้านใต้มีรอยช่อนะครับมีรอยช่อรอยเดือยชัดเจนนะครับแล้วก็ใส่โลหะเนี่ยแบบนี้พี่ดูดิ เก่าบึกนะครับ แบบนี้ต้องบอกเลยว่าเก่าบึกนะครับเนี่ยสำหรับพระปิดตานะครับสายเขาอ้อนะครับหรือว่าสายใต้นะพี่นะองค์นี้นะครับแบ่งปันพี่ๆ FC ขอ400 บาทนะครับ400 บาทนะครับรายการที่10เบาๆเลยนะพี่เบาๆเลยนะครับต่อมารายการที่11นะครับ11เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าพระกิ่งนะครับเป็นกิ่งนะครับนี่เห็นไหมเดิมๆนะครับพี่ของหลวงพ่อเต๋คงทองนะปี 2500นะครับพี่เป็นพระกิ่งหลวงพ่อเต๋คงทองปี 2500นะครับด้านใต้ฐานเนี่ยมีการเจาะรูอุดกิ่งนะครับองค์พระเนี่ยสวยสมบูรณ์นะครับนี่ดูนะครับเห็นไหม นะครับด้านหลังเนี่ยเขียนว่า คงทองนะครับพ.ศ. 2500นะครับเป็นพระหล่อโบราณนะพี่นะองค์นี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าสวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมดูด้านข้างนะครับเห็นไหมดูการหล่อนะครับการเททองนะครับเห็นไหมเนี่ยผิวเดิมๆนะครับดำๆแบบนี้เลยพี่นะครับสวยๆนะครับ กริ่งดังนะครับกริ่งดังนะครับสำหรับพระกิ่งนะครับหลวงพ่อเต๋คงทองปี 2500 องค์นี้เอาไป350 บาทนะครับ350 บาท ต่อมานะครับต่อมารายการที่12นะครับ12เนี่ยเป็นเหรียญแมงตะกะบี้นะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะพี่นะแบบนี้เป็นเหรียญเก่านะครับ2470นะพี่นะเหรียญเก่าโบราณเลยพี่แบบนี้นะครับเหรียญเก่าโบราณชัดเจนแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญแมงตะกะบี้นะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเห็นไหมดูขอบข้างนะครับพี่ขอบข้างเนี่ยเป็นเหรียญตัวตัดขอบข้างเลื่อยนะครับด้านหน้านะครับเห็นไหม เขียนว่า หลวงพ่อพระครูเดิมนะครับนี่เห็นไหมวัดหนองโพนะครับเหรียญนี้เอาไป350 บาทนะเหรียญแมงตะกะบี้หลวงพ่อเดิมนะครับขอ350 บาทรายการที่12นะพี่นะ ต่อมานะครับรายการที่13นะครับเป็นเหรียญ สี่เหลี่ยมนะครับแบบนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะครับวัดกิ่งแก้วหลังยัน5นะครับหลังยัน5นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับดูตัวตัดด้านข้างนะครับพี่ดูร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะครับความสวยความคมชัดนะครับเหรียญนี้มีให้ครบหมดนะครับพี่ไม่ว่าจะเป็นความเก่าความคมชัดแล้วก็ความสวยนะครับเห็นไหมดูนะครับตัวตัดด้านข้างแบบนี้นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพระครูกรุณาวิหารนะครับวัดกิ่งแก้วเหรียญนี้เอา350 บาทนะครับพี่350 บาทเท่านั้นนะครับรายการที่13ต่อมารายการที่14นะครับแบบนี้เป็นปิดตานะครับปิดตาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเนื้อตะกั่วเก่านะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับเทหยอดเนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับองค์พระเนี่ยดูง่ายนะครับเป็นธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเทหล่อพิมพ์ทรงนะครับรอยประกบด้านข้างนะครับความเก่าของเนื้อตะกั่วนะครับองค์นี้ครบจบนะครับในองค์เดียวนะครับพี่แบ่งปันกันไป300 บาทนะครับ300 บาทนะพี่นะรายการที่14ต่อมานะครับรายการที่15นะครับเป็นพระขุนแผนนะครับบ้านกลางนะพี่นะองค์นี้เป็นพิมพ์เถาวัลย์เลื้อยนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับเก่าๆเลยนะพี่นะแล้วดูนะครับร่องรอยคราบความเก่านะครับร่องรอยนะครับพี่ไม่ว่าจะเป็นเม็ดกรวดเม็ดแร่นะครับหรือว่าจะเป็นพวกแกลบนะครับมีร่องรอยการหลุดร่อนหมดนะครับองค์นี้นะครับนี่ดูนะครับดูง่ายสบายตานะครับเห็นไหมเป็นพิมพ์เถาวัลย์เลื้อยนะครับบ้านกลางนะพี่นะสวยสมบูรณ์นะครับองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับก็แบ่งปันพี่ๆ FC ไปนะองค์นี้นะขอ400นะครับเอาไป400 บาทนะบ้านกลางนะพี่นะพิมพ์เถาวัลย์เลื้อยนะครับ ต่อมานะครับต่อมารายการที่16นะครับ16เนี่ยเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อกรัดนะครับวัดพญาต2469นะพี่นะแต่เหรียญนี้ผมไม่รู้ว่าจัดสร้างในปีไหนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเหรียญเก่าเลยหรือว่าเหรียญสร้างย้อนนะครับเห็นไหมที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์นะครับอุโบสถนะครับ วัดพญาตนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นเหรียญ หนึ่งในเบญจภาคีเหรียญเมืองไทยนะครับเป็นเหรียญที่หายากนะครับแล้วเหรียญเนี่ยพี่ดูนะครับ ขอบข้างนะครับ นี่นะครับไม่ได้แบบว่าเหรียญไม่ได้บวมเลยนะครับเป็นเหรียญแท้นะเป็นเหรียญแท้นะแต่จะเป็น ปีไหนรุ่นไหนเท่านั้นเองนะพี่นะเนี่ยดูนะครับ เดิมๆนะพี่แบบนี้เอาไป350 บาทนะครับ350 บาทนะครับรายการที่16นะครับพี่ ต่อมานะครับรายการที่17นะ17เนี่ยเป็นพระปิดตานะครับอันนี้เป็นปิดตาว่าวจุฬานะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับเก่าเดิมแห้งๆแบบนี้นะครับองค์พระเนี่ยไม่ต้องไปเดินตามหาให้เหนื่อยให้เมื่อยนะครับทางร้านเรามีมาบริการให้พี่ๆ FC เนี่ยถึงหน้าจอที่บ้านท่านนะครับแล้วก็ จัดส่งรวดเร็วนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับองค์นี้เป็นปิดตานะครับเนื้อผงคุกรักหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับเอาไป400 บาทนะครับ400 บาทนะพี่นะรายการที่17 ต่อมานะครับรายการที่18นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับรุ่น4นะครับพี่เนื้อทองแดงรมดำนะครับหลวงปู่ทวดรุ่น4นะครับดูตัวตัดด้านข้างนะครับเห็นไหมพี่ตัวตัดด้านข้างนะด้านหลังเนี่ยเป็นหลังอาจารย์ทิมนะครับเขียนว่าพระครูวิสัยโสพลนะครับแล้วเป็นหลังยันแบบนี้นะครับองค์พระสวยนะครับชัดเจนดีนะครับสำหรับเหรียญรุ่น4นะครับ มีไข่ปลารอบๆเหรียญนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับ ทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศเล่นหากันสากลอยู่แล้วนะครับเหรียญนี้เอาไป400นะครับเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่น4นะครับ400 บาทนะครับต่อมารายการที่19เนี่ยเป็นพระหล่อโบราณนะครับหล่อพระประจำวันนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ปางสายญาติไหมพี่เป็นหล่อโบราณพิมพ์ปางสายญาตินะครับเนื้อโลหะทองผสมนะครับออกที่วัดสุทัศน์นะครับอันนี้ 2,400 กว่าๆอยู่แล้วนะครับพระหล่อเก่านะครับเนื้อโลหะแบบนี้นะพี่ดูดิเห็นไหมจะหนีคำว่าแท้ออกหรือพี่แบบนี้นะครับหนีคำว่าแท้ไม่ออกนะครับดูนะครับข้ามขี้เบ้าข้ามตะกันนะครับรอยหล่อนะครับดูโลหะดิพี่เห็นไหมเป็นโลหะเก่าโบราณนะพี่ดูนะครับเห็นไหมข้ามขี้เบ้าตามซอกนะครับรอยเขาเรียกว่ารอยหุ่นเทียนเขาแตกด้านในนะครับแล้วเนื้อโลหะเขาไหลแยะแยะไปตามซอกที่แตกนะครับพี่ ดูนะครับเนี่ยแบบนี้เลยดูง่ายเป็นธรรมชาตินะครับเอา400นะครับพี่พิมพ์ปางสายญาติวัดสุทัศน์นะครับรายการที่19ต่อมานะครับรายการที่20นะครับพี่20เนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับอ๋อไม่ใช่เป็นเหรียญหลวงพ่อดำนะครับนี่เห็นไหมครบรอบ80ปี2516นะครับ วัดมุจลินทวาปีนะครับวิหารปัตตานีนะครับอันนี้ไม่เป็นเหมือนกันเลยพี่แต่ตัวตัดเนี่ยเป็นตัดทรายนะครับตรงยุคปี1กว่านะครับทำให้พระเนี่ยขั้นแรกเปิด ดูด้านข้างดูด้านหน้าด้านหลังเนี่ยพี่ต้องบอกได้เลยว่าเป็นเหรียญแท้ดูง่ายนะครับแต่จะเป็นปี16หรือว่าจะเป็นเหรียญย้อนอะไรเงี้ยอันนี้ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจแล้วก็เล่นหากันไหมเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เช็คเลยพี่เอา300บาทแล้วกัน300บาทนะครับได้พระแท้นะครับเอาไว้ใช้1องค์นะพี่นะ ต่อมารายการที่21นะครับ21เนี่ยเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่หมุนนะครับพี่เป็นปิดตาหลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานนะครับด้านใต้ฐานเนี่ยมีโค้ดนะครับ มีโค้ดตอกคมๆชัดๆแบบนี้นะครับองค์พระเนี่ยสวยนะครับเดิมๆเลยนะพี่นะเดิมๆเลยพี่องค์นี้นะปิดตาหลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานนะพี่ได้ไหมเห็นไหมด้านหลังเป็นหลังยันเถาะนะครับเอาไป400นะพี่นะเอาไป400รายการที่21ต่อมารายการที่22นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ไพ่ตองนะพี่นะของหลวงพ่อพิงเอ้ยของหลวงปู่บุญมาพี่แบบนี้เนี่ยเป็นเนื้อผงยาไหมหลวงปู่บุญมาพี่ด้านหลังยันเถาะนะพี่แบบนี้เป็นหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับสมเด็จพิมพ์ไพ่ตองนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเป็นพระ เนื้อผงยานะครับองค์นี้ดูง่ายอีกหนึ่งองค์นะครับเอาไป300บาทนะเป็น300บาทรายการที่22นะครับ ต่อมานะครับรายการที่23นะครับแบบนี้เป็นเหรียญเก่านะครับวัดธรรมาพิละตารามนะครับบางซื่อนะครับบางซื่อเป็นเหรียญปี 2503 หรือ 13นะพี่ดูนะเมื่อวานลงไปรอบหนึ่งนะวันนี้นะครับมาแบ่งปันกันใหม่นะพี่นะเหรียญแท้ดูง่ายกระไหล่ทองนะครับดูตัวตัดนะครับดูความชัดเจนของเหรียญนะครับเหรียญนี้เอาไป350 บาทนะครับเหรียญเก่าบางซื่อนะครับเหรียญแท้ดูง่ายเลยพี่รายการที่ 23 ต่อมารายการที่ 24 นะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับของหลวงพ่อสว่างนะครับพระวิบูลย์วชิรธรรมนะครับอันนี้เป็นพระปั๊มรุ่นแรกนะพี่นะเนี่ยหลังเนี่ยดูสังกติดูตัวยันจีวรต่างๆนะครับและดูรอยปาดนะครับพี่ดูรอยปาดเป็นปื้นๆนะครับเห็นไหมเดิมๆแบบนี้นะครับสำหรับรูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงพ่อสว่างนะครับพี่องค์นี้เอาไป350 บาทนะครับ350 บาทไม่มีกริ่งนะครับรุ่นนี้ไม่มีกริ่งนะครับไม่ใช่ว่าองค์นี้ไม่มีนะทั้งรุ่นนี้นะครับไม่มีกิ่งนะครับพี่ ต่อมารายการสุดท้ายนะครับรายการที่ 25 เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับวัดฉลองภูเก็ตนะครับ2486นะครับเหรียญนี้ก็แท้ดูง่ายนะพี่ดูเลยตัวตัดนะพี่ดูเลยตัวตัดแท้นะครับแล้วเหรียญนะพี่ดูเลยอักขระลวดลายรายยันต่างๆนะครับคมชัดผิวเดิมดีนะครับเป็นเหรียญลมดำนะครับเนื้อทองแดงนะครับเอาไป300 บาทนะเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับ2486นะครับวัดฉลองภูเก็ตนะครับเอาไป300 บาทนะครับ ยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ